กราบสวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้จีกะมีเรื่องจะมาพูดมาคุยกับทุกคนเนาะว่า จะมาตอบคำถามตรงนี้เลยว่าจีจะกลับไปอยู่เมืองไทยหรือไปอยู่ชั่วคราวหรือถาวรเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้จีกะจะกลับไปอยู่กับคุณแม่หลังจากที่จีสูญเสียคุณพ่อไป อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์จีกะสิเฮ็ดความสะอาดบ้าน ทำความสะอาดบ้าน แพ็คกระเป๋า เตรียมตัวกลับเมืองไทย เพราะว่าอาทิตย์หน้า อาทิตย์นี้กับอาทิตย์หน้าเนาะ จีกะสิเตรียมตัวทำความสะอาดบ้าน เช็ดถูบ้าน เก็บของในบ้านให้เป็นที่เรียบร้อย แล้วกะสิเตรียมตัวบินกลับเมืองไทยเนาะจ้าเนาะ กะจะไปอยู่กับคุณแม่จ้ะ หลังจากที่สูญเสียคุณพ่อไป บ่รู้ว่าจะได้กลับมานี่อีกบ่ กะอาจสิได้มา แต่ว่าหากบ่ฮู้ว่าตอนใด เวลาใดเนาะจ้าเนาะ บ่รู้ว่าจะไปอยู่จักเดือน ไปอยู่จักปีเนาะ เพราะว่าเฮาอาจสิไปรอบนี้อาจสิไปโดนแหน่ อาจสิเฮ็ดความสะอาดบ้านเตรียมไว้ ยามกลับมาก็สิบ่ได้เฮ็ดความสะอาดหยังหลาย ทางนี้ก็สิให้คนมาเบิ่งเฮือนให้จ้ะ สิให้แม่หรือให้ญาติมาเบิ่งบ้านให้ เพราะว่าจีก็บ่ได้มาอยู่บ้านนี่เนาะ จีก็สิได้เก็บเมี้ยนเฮือนเมี้ยนซานให้เรียบร้อยก่อนที่สิบินเนาะ อาทิตย์นี้กับอาทิตย์หน้าก็สิเตรียมตัวทำความสะอาดบ้าน เมี้ยนบ้าน เก็บทุกอย่าง เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าสิได้มายามใด ก็สิเตรียมตัวแพ็คกระเป๋าอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้า ทำความสะอาดบ้านนำ เช็ดถูให้เรียบร้อยเลยก่อนสิบิน ก่อนสิกลับเมืองไทยเนาะจ้าเนาะ บ่อยากเฮ็ดให้อิหยังมันรก เวลาเฮามาแล้วมันสิเมื่อยเฮานะจ้ะ มันจะเมื่อย ก็เลยสิเฮ็ดความสะอาดบ้านให้มันเรียบร้อยก่อนเฮาสิบินเนาะ ก็ฝากทุกคนนำแหน่เด้อจ้าเด้อ ไปเทิงบ่ได้เฮ็ดงานพร้อม ออกจากงานแล้ว บ่มีรายได้หยังเลยจ้ะ รายได้ไม่มีเลยนะคะ จีไม่มีรายได้จากการทำงานหลักแล้ว ตอนนี้จีก็จะกลับไปอยู่บ้านกับแม่ ก็จะไปเฮ็ดคลิปนี่ล่ะจ้ะ ไปเฮ็ดคลิปลงยูทูบให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชม รับเบิ่งเนาะจ้ะ ให้พี่น้องให้กำลังใจช่องน้อยๆ ช่องนี้นำแหน่เด้อจ้ะ ฝากเข้ามารับชมหลายๆ ให้มียอดวิวขึ้นพุ่งๆ ปังๆ แหน่เด้อจ้าเด้อ เพราะว่า การที่เฮาจะเฮ็ดคลิป เฮ็ดช่องนี่ มันก็บ่แม่นง่ายๆ ก็บ่แม่นว่าสิเฮ็ดได้มาปุ๊บปั๊บเลย เฮาก็ต้องใช้เวลา ก็เข้าใจค่ะ ต้องใช้เวลา แล้วไปอยู่บ้านเฮา เฮาสิเฮ็ดหยัง ถ้าเบิ่งเด้อจ้าว่าจีกลับไปอยู่บ้าน จีจะไปเฮ็ดหยัง จะไปทำอะไรเนาะ บ่รู้คือกัน ก็ตอนนี้ในสมองก็คิดถึงแต่คุณพ่อเนาะ บ่ว่าอยู่ไสก็ซ่าง ก็ระลึกถึงคุณพ่อเสมออยู่ในใจเฮาตลอดพี่น้องจ๋า คุณพ่อคือฮีโร่ของจีเลยเนาะพี่น้อง <laughs> เว้าถึงคุณพ่อแล้วก็น้ำตาจะไหล คิดฮอดลาวจ้ะ เพราะว่าจีก็เพิ่งขึ้นมาจากเมืองไทยหว่างสงกรานต์นี่เองเนาะ ลงไปเบิ่งพ่อ ไปนอนอยู่โรงบาลนำพ่อเกือบ 20 มื้อเด้พี่น้อง 10 กว่ามื้อนะ พ่อนอนอยู่โรงบาลนะ เพราะว่าจีก็ใช้เวลาอยู่กับพ่อ 10 กว่ามื้ออยู่โรงบาล พอออกโรงบาลก็มาอยู่กับพ่ออยู่บ้านอีก ก็บ่โดนพี่น้อง ก็ได้ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ จีก็บินลงมานี่ เพราะว่าจีก็บ่คิดบ่ฝันว่าพ่อ หมอนัดรอบนี้เนาะ หลังจากที่ขึ้นมา ก็ขึ้นมาได้แค่ 3 เดือนเองพี่น้อง ขึ้นมาได้แค่ 3 เดือน เดือน 4 5 6 7 8 3-4 เดือน ก็ขึ้นมาได้แค่ 3-4 เดือน ขึ้นมาได้ 4 เดือนหนึ่ง พ่อก็ไป เป็นอิหยังที่เฮาแบบเสียใจ ผิดหวังในที่เฮาบ่ได้ไปเบิ่งดูแลพ่อในจังหวะนั้นเนาะจ้ะเนาะ ก็เดี๋ยวรอบนี้จะลงไปทำหน้าที่ลูกกับคุณแม่ให้ดีที่สุด จะเฮ็ดให้แม่แข็งแรงที่สุด ที่อยู่กับแม่ดนๆ เลยจ้ะ ก็ฝากทุกคนเข้ามาเบิ่งคลิปให้กำลังใจจีแหน่เด้อพี่น้อง คลิปนี้จีก็บ่มีคลิปหยังดอก บ่มีหยังดอก ก็บ่ได้เว้าหยังหลาย บ่ได้เว้าหยังหลายเนาะจ้าเนาะ ก็อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ก็สิเตรียมโต ก็สิเตรียมโตแพ็คกระเป๋า เตรียมตัวแพ็คกระเป๋ากลับเมืองไทยนะคะ จีก็ฝากชมคลิป ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็แชร์คลิปนี้นำเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมจ้ะ กลับไปเมืองไทยจีจะขยันลงคลิป เฮ็ดคลิปให้ดีที่สุด กะคันคลิปใดบ่ดี บ่เป็นตาเบิ่งกะขอเด้อจ้า ขอเบิ่งให้แหน่เด้อจ้าเด้อ จะได้มีรายได้เอามาเลี้ยงครอบครัวจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังจ้า ก็ขอตัวลาก่อน ก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำเด้อจ้า ฝากหลายๆ เด้อ ฝากทุกผู้ทุกคนนำเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ขอตัวลาก่อนจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า